ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม นะครับ วันนี้นะครับวันนอกได้ เดินทางมาที่วัดขนงพระใต้อีกหนึ่งครั้ง นะครับ หลังจากที่เดือนที่แล้วนะครับ น้ำได้ท่วมทั้งหมดนะครับ บริเวณนี้ซึ่ง นะครับวันที่นะครับวันนอกได้เดินทางมานะครับ บริเวณตรงจุดทั้งนี้ทั้งหมดนะครับ น้ำนะครับจะท่วมเข้ามาจนถึง บริเวณด้านในนี่ครับตรงนี้ยังมีรอยนะครับยังไม่แห้งเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพา มาดูด้านในหลังจากที่บริเวณนี้นะครับ น้ำได้เข้าท่วมจนถึงพื้น ฐานนี้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้แล้วก็ใบเสมานี่ครับ อันนี้ร่องรอยนะครับ ที่ว่าน้ำยังขังอยู่และเพิ่งแห้งไปนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับ วัดขนงพระใต้นะครับ ได้ กลับมาสู่ ภาวะปกติเรียบร้อยแล้ว ได้รับการบูรณะแล้วก็ แก้ไขส่วนในตัวโบสถ์นะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่ได้รับความเสียหายนะครับ ก็ยังคง ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้หลังจากที่ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ น้ำที่ท่วมทั้งหมดบริเวณนี้นะครับ ที่ เนี่ยรอบๆข้างในนี้น้ำจะเข้ามาท่วมทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ซึ่งนะครับก็โชคดีนะครับที่ ไม่ได้รับความเสียหายอะไร นะครับตรงจุดนี้นะครับ ที่ใบเสมานะครับ น้ำยัง แห้งหมดแต่ว่ายังนะครับยังเป็นร่องรอยขี้โคลนนะครับ บริเวณนี้นะครับ ที่เมื่อเดือนที่แล้ว นะครับ น้ำจะท่วมทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็ นะครับ แล้วก็ตลาดนัดชุมชนนะครับ ก็เปิดบริการ นะครับให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวมาซื้อของนะครับ ได้ตามปกติวันนี้พร้อมแล้วนะครับ ที่ นะครับ ตลาดน้ำวัดขนงพระใต้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านนอกนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้เป็นตัวโบสถ์นะครับ ตัวโบสถ์ที่ นะครับ น้ำท่วมนะครับ ทั้งหมดเมื่อเดือนที่แล้ว ชมวันนี้นักข่าวบ้านนอก พาเพื่อนๆนะครับ เดินทางมาที่ ตลาดน้ำชุมชนขนงพระใต้นะครับ ที่นี่นะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ หลังจากที่น้ำได้ท่วมนะครับ ทั้งหมดบริเวณนี้ได้รับความเสียหายนะครับ วันนี้นะครับตลาดนัดชุมชนนะครับ วัดขนงพระใต้นะครับได้รับการฟื้นฟูพร้อมกับเปิดบริการนะครับ ให้นักท่องเที่ยวรวมไปถึง นะครับประชาชนทั่วไปนะครับ ได้มาเที่ยวชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกังหันลมนะครับ อายุนับร้อยปี หรือว่าจะเป็นนะครับตลาดนัดชุมชนนะครับ วัดขนงพระใต้แล้วก็สถานที่พักผ่อนนะครับบริเวณลูกสายน้ำลำตะคองนะครับ ซึ่งลำน้ำแห่งนี้นะครับ ก็จะไหล ลงมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ลงไปสู่ลำตะคอง วันนี้นะครับบ้านนอกพาเพื่อนๆนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ หลังน้ำท่วมนะครับ ที่ได้รับการฟื้นฟูนะครับของแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่เป็นอันดับต้นๆของอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่นี่นะครับวัดขนงพระใต้ตำบลขนงพระอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ